สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำในเรื่องของการดีดดึงตบที่เป็นทักษะเบสิกสำหรับมือใหม่ที่ต้องการฝึกทักษะการดีดดึงตบแบบง่ายๆ แล้วก็พัฒนาไปสู่ทักษะที่มีความซับซ้อนในส่วนของจังหวะมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับ EP นี้นะครับผมก็กำหนดให้เป็น EP ที่ 1 เลยนะครับสำหรับการฝึกดีดดึงตบที่เป็นทักษะเบื้องต้น สามารถเอาไปใช้เล่นได้กับทุกเพลงนะครับหลังจากฝึกจากคลิปนี้แล้วนะครับก็ฝึกทักษะเพื่อเอาไปปรับใช้เอาไปทดลองใช้ได้กับเพลงที่สนใจนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมีเพลงที่ยกตัวอย่างมาให้ฝึกเล่นกันก็คือเพลงฉลามชอบงับคุณนะครับเดี๋ยวเรามาดู 4 คอร์ดที่จะต้องใช้นะครับสำหรับเพลงนี้ใช้แค่ 4 คอร์ดวนนะครับคอร์ดแรกให้สังเกตที่ตารางคอร์ดไปด้วยนะครับจากตารางคอร์ดก็จะเป็นสายที่ 6 5 4 3 2 1 สังเกตที่ไฟกระพริบประกอบนะครับผมดีดเป็นตัวอย่างแล้วก็จะมีไฟประกอบให้ดูนะครับว่าสายที่ 6 อยู่ด้านไหนนะครับให้มาดูในคอร์ดแรกเลยนะครับก็จะเป็นคอร์ด A minor 7 สำหรับมือใหม่ผมจะแนะนำเทคนิคง่ายๆนะครับสำหรับ A minor 7 เพลงนี้เราจะกดแค่นิ้วเดียวนะครับก็คือกดนิ้วชี้ไว้สายที่ 2 เฟรตที่ 1 นั่นเองมือขวาที่เราจะต้องดีดนะครับเราจะใช้แค่ 3 นิ้วเท่านั้นก็คือโป้งชี้กลางเราจะดีดแค่ 3 เส้นของทุกๆคอร์ดเลยนะครับสำหรับคอร์ด A minor 7 นี้เราจะดีดสายที่ 5 เป็นเสียงเบสนะครับแล้วก็สายที่ 3 กับสายที่ 2 จะเป็นโน้ตที่อยู่ในคอร์ดนะครับสำหรับตารางคอร์ดที่แสดงให้ดูนะครับผมก็จะใส่เฉพาะจุดสีเขียวเท่านั้นนะครับที่แทนด้วยนิ้วชี้สีเหลืองแทนด้วยนิ้วกลางสีแดงแทนด้วยนิ้วนางสีน้ำเงินแทนนิ้วก้อยสำหรับคอร์ด A minor 7 จะใช้จุดสีเขียวเท่านั้นนะครับส่วนจุดอื่นๆนะครับที่ประกอบผมก็จะใส่เป็นสีเทาๆไว้เพื่อให้เห็นภาพรวมในเรื่องของการจับคอร์ดที่เต็มรูปแบบนะครับแต่ในส่วนที่แสดงให้ดูหรือว่าในคลิปนี้นะครับผมก็จะสอนวิธีการเล่นหรือว่าการใช้คอร์ดแบบง่ายๆให้เหมาะสมสำหรับมือใหม่เราจะได้ไม่ต้องจับคอร์ดทุกนิ้วนะครับเพราะว่ามือใหม่ส่วนใหญ่ทักษะกำลังนิ้วยังไม่พอที่จะเอาไว้ใช้กดคอร์ดได้ทุกคอร์ดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากดูคลิปนี้แล้วก็ทดลองฝึกตามไปแล้วนะครับถ้าใครสนใจอยากจะเรียนปรับพื้นฐานจากผมนะครับตั้งแต่เริ่มต้นก็สมัครเรียนได้จากข้อมูลด้านล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับคอร์ด A minor นะครับ กดแค่นิ้วเดียว ต่อไปคอร์ด D major นะครับ D major เราก็จะยกนิ้วชี้ออกแล้วก็กดนิ้วกลางลงไปสายที่ 3 เฟสที่ 2 นะครับแล้วก็นิ้วนางสายที่ 2 เฟสที่ 3 แบบนี้เปลี่ยนนิ้วโป้งมาอยู่สายเบสเป็นสายที่ 4 นะครับ แล้วก็ชี้กับกลางสายที่ 3 กับสายที่ 2 เหมือนเดิมเลยนะครับ คอร์ด D major ลองจับแบบนี้นะครับแล้วก็ดึงขึ้นมาพร้อมกันแบบนี้ ฝึกให้ถนัดด้วยนะครับต่อไป B minor 7 นะครับเราก็จะยังค้างอยู่เหมือนเดิมนะครับนิ้วกลางกับนิ้วนางต่อไปให้เอานิ้วชี้นะครับมากดเบสของโน้ตตัว B ก็คือสายที่ 5 เฟรตที่ 2 ก็จะได้เป็น B minor 7 อย่าลืมย้ายนิ้วโป้งมาไว้สายที่ 5 ด้วยนะครับ ต่อไปคอร์ด E minor นิ้วโป้งย้ายไปสายที่ 6 แล้วก็ยกนิ้วทั้งหมดออก นิ้วโป้งประคองไว้แบบนี้อยู่นะครับ เพื่อไม่ให้มือเราหลุดออกจากกีตาร์นะครับ การประคองนิ้วโป้งตรงนี้เป็นส่วนที่สำคัญเหมือนกัน มันจะช่วยให้เรารักษาสมดุลการประคองกีตาร์ได้อย่างมั่นคงนั่นเองนะครับ สายที่ 6 แล้วก็ 3 2 ดึงขึ้นมาพร้อมกันแบบนี้ เอาละครับ ฝึกทักษะแบบง่ายๆ จับคอร์ดง่ายๆไปก่อนนะครับ แล้วก็ลองสร้างความถนัดจากการจับสายที่เราจะเล่นในคอร์ดต่างๆ คอร์ด A minor นะครับ ดีดสายที่ 5 3 2 เปลี่ยนเป็นคอร์ด D major ดีดสายที่ 4 3 2 เปลี่ยนเป็นคอร์ด B minor 7 ดีดสายที่ 5 3 2 เปลี่ยนเป็น E minor สายที่ 6 3 2 เอาละครับ กดหยุด stop วิดีโอนะครับ ฝึกจับคอร์ดแล้วก็ฝึกดีดแบบที่ผมแนะนำจากก่อนหน้านี้ให้ถนัดก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาฝึกวิธีการดีดดึงตบโดยใช้ชุดคอร์ดนี้เอาไว้ใช้ฝึกเล่นกับเพลงง่ายๆกันได้เลยครับ เอาละครับ เมื่อพร้อมแล้วนะครับ เรามาดูจังหวะดีดดึงตบที่มือขวานะครับ ผมก็จะจับคอร์ด A minor 7 เป็นหลักนะครับ ผมจะสอนแบบรวบลัดไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสังเกตกันนะครับ จังหวะทางดนตรีนะครับ มันก็จะประกอบไปด้วย 1 และ 2 และ 3 และ 4 และแบบนี้นะครับ และก็คือจังหวะยก ถ้านับเป็นภาษาสากลก็คือทางดนตรีเขาเรียกว่า one and two and three and four and เอาละครับ วิธีการเล่นแบบง่ายๆ ก็คือในจังหวะที่ 1 ผมจะใส่คำว่าดีดนะครับ ดีดก็คือใช้นิ้วโป้งอ่ะดีดสายเบส ของคอร์ดเริ่มต้นก็คือคอร์ด A เราจะดีดสายเบสสายที่ 5 ในจังหวะที่ 1 นับ one นะครับ ดึงก็คือชี้กลางดึงขึ้นมา ในสัดส่วนที่นับ and ก็คือเป็นจังหวะยกนั่นเอง จังหวะที่ 1 ก็คือตบยกนะครับ เราจะทำความเข้าใจในทางดนตรีแล้วก็นับเป็นจังหวะเป็น one and แทนการพูดคำว่าตบยกนั่นเอง เอาละครับทำความเข้าใจตรงนี้ให้ชินกันก่อนนะครับ ย้อนกลับไปทบทวนได้เลยนะครับ ในจังหวะที่ 2 เราก็จะเล่นการตบลงไปแบบนี้ แนะนำนะครับสำหรับมือใหม่ตบลงยังไงให้ได้ยินเสียงนะครับ ก็คือตบใกล้ๆกับ fingerboard ไปก่อนนะครับเอานิ้วโป้งวางตรงนี้สังเกตว่าเวลาที่เราตบลงมานะครับ มันจะเกิดเสียงได้ง่าย เราไม่ต้องตบแรงมากนะครับ ตบแค่เบาๆนะครับทำแบบนี้ เอาละครับ นิ้วโป้งเราจะอยู่ในตำแหน่งไหน ให้สังเกตที่นิ้วโป้งนะครับ มันก็จะทับไปที่สายที่ 6 กับสายที่ 5 แบบนี้ ปลายนิ้วโป้งเนี่ยเราจะกดไว้สายที่ 5 เห็นไหมครับสำหรับคอร์ด A เราฝึกจับให้ได้แบบนี้ก่อน แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมา แล้วก็วางลงไปในตำแหน่งเดิม พอเริ่มถนัดชินแล้วนะครับ ให้ใส่น้ำหนักลงไปให้มันเกิดเสียงแบบนี้ คราวนี้ผ่อนคลายนิ้วชี้กับนิ้วกลางนะครับ จากนั้นเอานิ้วชี้กับนิ้วกลางจับสายที่เราจะต้องดีดแล้วก็ลองขยับแค่นิ้วโป้ง ทำได้หลายวิธีนะครับอันนี้เป็นวิธีการฝึกสร้างความคุ้นเคยสร้างความถนัดชินนั่นเองคราวนี้เวลาที่เราเล่นจริงๆอ่ะเราจะเล่นแบบนี้ดีดดึงขึ้นมาลอยใช่ไหมครับแล้วก็ตบลงไปเราจะตบลงไปทั้ง3นิ้ว นะครับแล้วก็นิ้วชี้กับนิ้วกลางก็จะไปอยู่สายที่3กับสายที่2รอดีดในคอร์ดถัดไปนั่นเอง ในคอร์ดถัดไปมันจะอยู่ในสัดส่วน and นะครับเราจะเปลี่ยนไปเลยนะครับเป็น D major แล้วก็ย้ายนิ้วโป้งมาสายที่4แล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้ เอาละครับอันนี้ไปที่จังหวะที่2 and แล้วนะครับ สังเกตนะครับโฟกัสตรงนี้เลยนะครับเราจะเปลี่ยนคอร์ดในจังหวะ and ที่2ก็คือในจังหวะยกที่2นั่นเองใครฟังไม่ทันกดหยุด stop วิดีโอย้อนกลับไปฟังเมื่อกี้นะครับ จากนั้นลองมาเล่นพร้อมกันจับ A minor นิ้วเดียว ดีสายเบสนะครับก็คือ one แล้วก็ and เป็นดึงนะครับแล้วก็พอเราตบปุ๊บสังเกตที่มือซ้าย กด รอไว้เลยนะครับในจังหวะที่เราตบเนี่ยแหละมันก็จะเป็นในช่วงจังหวะที่เราจะเปลี่ยนคอร์ดไปด้วยนะครับแล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้ ลองฝึกความต่อเนื่องแบบนี้ one and แล้วก็เปลี่ยน two and เห็นไหมครับจังหวะตบมันจะหยุดเสียงไปเลยนะครับแล้วก็ดึงขึ้นมาจะเปลี่ยนคอร์ดแล้วจังหวะที่3นับ three and เว้นค้างหางเสียงไว้นะครับเล่นรวมกัน one and two and three and แล้วก็ four and คราวนี้ในจังหวะที่4เราจะตบแล้วก็ดีดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในคอร์ดที่เราเปลี่ยนมาก็คือคอร์ด D major นั่นเองแล้วก็เอานิ้วโป้งจับสายที่4นิ้วชี้3กลาง2แบบนี้นะครับในจังหวะที่4ตบดึงเพราะฉะนั้น ตรงนี้ถ้าใครยังไม่แม่นยำเนี่ย ให้ฝึกซ้ำๆนะครับฝึกจนเกิดความรู้สึกผ่อนคลายตอนแรกเราอาจจะเกรงๆทิ้งน้ำหนักไม่ถูกอาจจะแรงไปเบาไปพอเราเริ่มทำไปได้เรื่อยๆแล้วนะครับมันก็จะเกิดความคุ้นชิน แล้วมันจะสามารถควบคุมน้ำหนักการดีดได้นะครับ one and two and three and four and แบบนี้นะครับคราวนี้เวลาที่เราเอามาใช้จริงๆนะครับจังหวะที่4เนี่ยสำหรับมือใหม่นะครับตบลงไปให้ดีดนิ้วโป้งนะครับไม่ต้องดึงนะครับผมใส่จังหวะดีดให้ดูนะครับก็คือ four แล้วก็ and นะครับแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นคอร์ดถัดไปก็คือ B minor 7 ก็ย้อนกลับมาจังหวะที่1ใหม่นับดีดดึงตบแล้วก็ เปลี่ยนเป็นคอร์ด E minor แบบนี้ในจังหวะที่นับ and ของจังหวะที่2ก็คือ one and two and three and four and เอาละครับ เทคนิคง่ายๆนะครับทำไมผมถึงให้ดีดแค่นิ้วโป้งในจังหวะส่งของจังหวะที่4ก็คือมันจะง่าย มันจะช่วยให้เราเนี่ยใช้นิ้วชี้กับกลางเนี่ยประคองให้เราสามารถจับคอร์ดอื่นได้อย่างแม่นยำนะครับจับคอร์ดอื่นได้อย่างแม่นยำก็คือสำหรับมือขวานะครับเวลาที่เราจะย้ายไปสายที่5เนี่ยเห็นไหมครับ ตบ แล้วก็ย้ายไปสายที่ 5 มันจะมีนิ้วชี้กับนิ้วกลางประคองอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันเป็นเบสิกพื้นฐานนะครับที่มันจะช่วยให้ ง่ายต่อการควบคุมเป็นเบื้องต้น เดี๋ยวใน EP ถัดไปจะมีวิธีการดีดที่มันยากขึ้นซับซ้อนขึ้นแล้วก็ใช้ทักษะเทคนิคจากพื้นฐานตรงนี้แหละที่จะเอาไปต่อยอดให้เราสามารถดีดดึงตบได้เทพยิ่งกว่าเดิมนะครับเอาละครับกดหยุด stop วิดีโอแล้วก็นั่งฝึกซ้อมทำความเข้าใจในก่อนหน้านี้ที่ผมแนะนำไปก็คือจังหวะที่ 1 นับ one and two and เปลี่ยนคอร์ดแล้วก็ four and แล้วก็ one and two and เปลี่ยนคอร์ดแล้วก็ four and แบบนี้ อันนี้ก็คือครบ 4 คอร์ดแล้ว แล้วเราก็เล่น loop ก็คือวนไปในจังหวะที่ 1 กับคอร์ด A minor 7 ใหม่นะครับ ผมใส่ภาพสัญลักษณ์ให้เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ ใครไม่ทันสามารถกดหยุดกดย้อนกลับไปดู แล้วก็กลับไปฝึกโฟกัสในจุดนั้นก่อน แล้วค่อยเอามาเล่นรวมกัน ไม่ต้องใจร้อนนะครับ ไม่ต้องรีบร้อน เราสามารถควบคุมการดูคลิปได้ด้วยตัวเองนะครับ ตรงไหนไม่ได้ตรงไหนไม่ทัน เราสามารถกดหยุด stop แล้วก็ย้อนกลับไปทบทวน แล้วก็กลับไปฝึกซ้อม สร้างความเข้าใจแล้วนำเอาความเข้าใจที่ได้เนี่ยไปนั่งฝึกซ้อมโดยที่ไม่ต้องเปิดคลิปแล้วก็ได้นะครับ เอาละครับ จากนั้นเราลองมาเล่นพร้อมกันนะครับ หลังจากที่ได้ฝึกกันจนถนัดชินแล้วนะครับ one two three four เอาละครับ 4 คอร์ดนี้นะครับ ก็ลองนำเอาไปฝึกซ้อมสร้างทักษะแล้วก็ลองไปเล่นกับเพลงฉลามชอบงับคุณดูนะครับ กับเพลงอื่นๆก็สามารถนำเอาไปเล่นได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำในคลิปถัดไปนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เพียงแต่เท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็เอาไปลองฝึกซ้อมกันนะครับ พอได้แล้วก็ติดตามไปดู EP ถัดไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแต่เท่านี้นะครับ ยังไงก็ขอให้ประสบความสำเร็จกับการฝึกกันทุกๆคนนะครับ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ